ครับผมสออัจฉริยะเกษตรยนต์เนาะวันนี้มาอัดคลิป Robin VR 19-2 นะ โอเค สวยแท้เดิมเนาะเมื่อกี้ผมส่งคลิปผิดให้เขานะ <laughs> ให้พี่เขา มา เราติดเครื่องให้พี่เขาดูนะ ติดง่ายครับตอนนั้นผมไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมลืมเสียบสายไอ้สายต่อไฟเข้า มา ติดให้ดูครับ ติดง่ายพี่ทีเดียวติด เดินนิ่มๆเลย ผมจะมาเร่งให้ดูพี่ เสียงนิ่มๆเลยครับ สวิตช์ดับอยู่นี่นะขอบ